อาจารย์ทองสุขสัมปหังสิทธิ์อดีตกุนซือบางกอก FC กล่าวลาแฟนบอลอย่างเป็นทางการรับประสบการณ์3 ปีจะอยู่ในใจตลอดไปชูบุริแกนคือยอดกองเชียร์ในใจเสมอ สมพงษ์วัฒนากุนซือสงขลา FC รับอยากได้ชัยรัตน์หมัดสิริแข้งวัวชนยูไนเต็ดลงมาช่วยทีมแต่คงเป็นงานยากหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มดีขึ้นเล็งตำแหน่งหน้ากลางหลังเสริมทัพเลข 2ปราจีนบุรียูไนเต็ดขวาตัววรวิทย์คิ้ววงงามอดีตนักฟุตซอลทีมชาติชุดแชมป์กีฬามหาวิทยาลัยของม.ศรีปทุมร่วมทัพสู้ศึกเลข 2พร้อมสวมเสื้อหมายเลข 40
เราคือสิงห์เจ้าท่านักเลงลูกหนังในถิ่นคลองเตย เจอกับใครไม่เคยจะท้อจะกลัวเราสู้อยู่แล้วใครมาเยือนถิ่นเรารับรองได้หนาวถึงขั้วหัวใจ อย่าหวังได้แต่ออกไปเราสู้สุดใจไม่ให้ใครยามกระแสน้ำเงินสีเลือดของเราอย่าให้ใครเขาเข้ามาย่ำยี แพทสเตเดียมแห่งนี้คือทำราชสีห์เราสู้อย่างสิงห์ สิงห์เจ้าท่าสง่าลำพองศักดิ์ศรี เรามีดีไม่เคยจะกลัวใครหน้าไหน สิงห์เจ้าท่าใครแย้มเข้ามาถ้าสู้ตายคิดคว้าใจ ง่ายๆไม่มีทาง